สมมุติ Podcast เพราะสมมุติคือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลง Welcome to Suppose, a podcast where we imagine, wonder, and play with possibilities.
เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณหมอตอมด้วย
ขอสวัสดีพี่อาร์มด้วยนะครับ
ครับผมตอมวันนี้เราจะมาในเรื่องของการสมมุติว่าอะไรดี
วันนี้เราจะมาสมมุติว่าถ้าเราให้อะไรบางอย่างไป แล้วมันไม่เกิดผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการ
ถ้าพี่พูดใหม่ได้ไหมว่าเป็นการให้ที่อกหัก เมื่อเจตนาดีมันไม่ได้การันตีความสุข แบบนั้นประมาณนั้นไหม
โอ้ เป้นะครับผมชอบชื่อนี้นะ
เนาะก็เจตนาที่ดีบางทีก็ไม่ได้การันตีความสุขที่เรารู้สึกว่าเราควรได้รับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ต่อมบอกว่าสมมุติว่าเราให้ไปแล้วมันไม่ได้ตามหวัง
อืม
คำนี้มันซ่อนว่าเราหวังอะไรบางอย่างอยู่ด้วย
ใช่
งั้นเดี๋ยวเรามาดูประเด็นนี้ผ่านพี่นึกถึงน้องคนหนึ่งออกต่อม
ว่ามาเลยครับ
มันมีน้องที่มาช่วยงานพี่คนหนึ่งเป็นน้องน่ารักมากๆเป็นเด็กม.ปลายเอง
อือฮึ อ
พี่เจอืเขาเนี่ยจริงๆเขามาช่วยงานพี่สักครึ่งปีได้ละ
ม อือฮึ
เรารู้ว่าเด็กคนนี้เป็นคนที่ทำก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่สู้ชีวิตล่ะ
อืม
เราก็พยายามช่วยงานพ่อแม่หนึ่งในนั้นเนี่ยเขาก็เคยพยายามไปสมัครล้างจานแต่ว่าขนาดสมัครล้างจานเนี่ยเขาก็ยังไม่รับน่าสงสารมาก
อืม
แต่ว่ามาเจอพี่เขาก็มีความสามารถบางอย่างที่พี่อยากได้มากๆแล้วเขาก็ทำได้
อือฮึ
ทีนี้เนี่ยพี่ก็เห็นการบริหารจัดการเวลาของเขาที่เขาก็ต้องแบ่งทั้งเวลาเรียนเพราะเด็กม.ปลายคนหนึ่งลองคิดดูว่าเด็กม.ปลายคนหนึ่งที่ก็เพื่อนก็ต้องอยู่ด้วยหลายอย่างก็อยากเล่นเหมือนเพื่อนแต่เด็กคนนี้เนี่ยเขาพยายามแบ่งเวลานะครับมาช่วยพี่ทำงานสิ่งหนึ่งที่เขาทำก็คือเขาเก็บหอมรอมริบในเม็ดเงินที่เขาได้เขาเล่าให้ฟังว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเขาเอาไปให้คุณแม่หมดเลยเราให้เขาให้คุณแม่เอามาเป็นค่าขนมให้เขาให้ค่าขนมของน้องๆ
อือฮึ ตัวน้องคนนี้เนี่ยตั้งใจอยากจะให้คุณแม่
ใช่ซึ่งจริงๆมันดูดีเนาะเด็กคนหนึ่งที่มีความถ้าพูดภาษาก็คือคงกตัญญูแหละ
อืม มากๆเลย
ก็อยากให้ไม่รู้เขาใช้คำว่ากตัญญูหรือเปล่าตอมแต่ว่าเขาก็แค่รู้สึกว่าเขาอยากทำให้แม่ของเขามีความสุข
อือฮึ
นะรูปแบบของความสุขที่ง่ายที่สุดก็อาจจะเป็นในรูปของมีเงินที่เพียงพอทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องก็คือว่าเขาดันไปรู้ว่าเงินที่ให้แม่ไปเนี่ย
ครับ
แม่เอาไปให้น้อง
หมายถึงน้องอีกคนหนึ่ง
ใช่น้องของเขาน้องแท้ๆนี่แหละ
อืม
จริงๆเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรที่ให้น้องเพราะว่ามันก็ดีที่แม่ต้องให้น้องแต่ว่าเขาดันไปรู้ว่าน้องเนี่ยดันเอาไปซื้อของที่ไม่ได้จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเรียน
อืม คือถ้าไปซื้ออาหารกิน
อืม
เอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียน
อืม
อย่างนี้ไม่เป็นอะไร
คิดว่าในมุมเขาพี่คิดว่าเขาคงรู้สึกดีที่น้องได้เอาไปกินเอาไปใช้ ใช้เพื่อที่จะให้ตัวเองมีชีวิตรอดแล้วก็ใช้เพื่อการเรียนเพื่ออนาคตของเขาเองแต่ว่าปรากฏว่าเขาดันไปแอบรู้ว่าน้องของเขาเนี่ยเอาไปใช้ในสิ่งที่เขาคิดว่าไม่ได้จำเป็นต่อการมีชีวิตอยู่และไม่ได้จำเป็นต่อการเรียน
อืม คำถามคือเกิดอะไรขึ้นกับน้องคนแรกครับ
น้องที่ทำงานให้พี่ใช่ไหม
ใช่น้องที่เอาเงินไปให้คุณแม่
ก็จริงๆเขาก็มาด้วย สีหน้าแบบเหนื่อยๆหน่อยๆ เหนื่อยๆหน่อยๆหน่อยๆว่าแล้ว ที่เขาให้ไปเนี่ยมันยังไงต่อมันดีจริงเหรอที่ทำแบบนี้มันดีจริงเหรอ อันนี้พอจะเป็นเรื่องสมมุติที่เกิดขึ้นได้ไหมต๋อมว่าสมมุติว่าการให้มันอกหักอะ
อืม เออผมอืม
แล้วก็เจตนาที่ดีมันก็ไม่ได้การันตีความสุขของคนดีด้วยนะ
อืม ไอ้คำนี้ชัดเลย
ตอมว่ามัน
เพราะว่าเพราะว่าฟังดูประเด็นก็คือน้องคนเนี้ยตอนแรกที่ให้แม่น่ะให้ด้วยความหวังว่ามันน่าจะมีความสุขใช่ไหมเจตนาดีนะ
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือว่าแม่เอาไปให้คนอื่นแถมคนอื่นที่ให้ไปก็
อืม
ไม่ได้ทำตามเจตนาที่เขาหวังเอาไว้ตั้งแต่ต้น
ครับพี่คิดว่าในช่วงชีวิตของความเป็นคนเนาะมันน่าจะได้เจอเหตุการณ์คล้ายๆแบบเนี้ย
อืม
ทุกคนคิดว่าทุกคน
อืม
น่าจะได้เจอเหตุการณ์นี้ทีนี้แล้วแต่ว่าใครจะเจอแบบอกหักมากอกหักน้อย
อืม
ครับทีนี้คำถามที่อยากจะมาชวนต๋อมคุยเนี่ยว่าจริงๆแล้วเนี่ย หรือว่าการให้ที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้สิ้นสุดตอนที่จังหวะที่เราให้
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยการให้ที่เราจะมีความสุขที่แท้จริงเนี่ยมันขึ้นกับผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นจากการให้ของเราด้วย
อืม ต้องมาดูกรอบของเรากันต่อ ว่าจริงๆเรามองการให้ว่ายังไง
ทีนี้วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงในเชิงของศาสนาเนาะ เราจะพูดถึงในเชิงของความเป็นมนุษย์ธรรมดาว่าเราถ้ามนุษย์คนหนึ่งมันจะต้องได้รับวิบมาจะบอกว่าไม่พูดศาสนาคำศาสนาก็มา
วิบากอะไรสิ
มันมีวิบากของการให้ที่เราสุดท้ายเนี่ยมันไม่ได้สมหวัง
อืม
ในการให้แล้วจริงๆแล้วเนี่ยคำถามคือเราอ่ะควรที่จะจบกับใจเราเองนะ ตอนที่เราให้เสร็จแล้ว
อืม
หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ควรเห็นภาพในระยะไกล ให้เห็นสุดว่าการให้ของเราเนี่ยมันไม่ควรจบแค่จังหวะให้แล้วเรามีความสุขแต่มันควรจะเห็นว่าปลายทางที่เราให้ไปแล้ว มันเกิดประโยชน์ที่แท้จริงที่เราอยากได้ด้วย
อืม งั้นผมมีคำถามนะคำถามแรกเลยนะครับจะถามพี่อาร์มแล้วก็ถามคุณผู้ฟังด้วยที่ฟังอยู่ตอนนี้เนี่ย
ครับ ครับ
สมมติเลยนะว่าทุกคนเป็นน้องคนเนี้ย
อืม
แล้วรู้เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นกับตัวพวกเราทุกคนเกิดขึ้นกับพี่อาร์มด้วย
น้องบีน้องบีเราจะเรียกน้องบี
น้องบี <laughs> พวกเราเป็นน้องบีกันครับแล้วก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับน้องบีนั่นแหละ
ครับ ครับ
เนาะ จะถามว่าน้องบี ยังจะตัดสินใจถ้าย้อนเวลากลับไปนะ
อืม
น้องบียังจะตัดสินใจให้เงินคุณแม่อยู่ไหมครับ
สมมุติพี่เป็นน้องบี
ใช่
ถูกเนาะสมมุติพี่เป็นน้องบีถึงย้อนกลับไปอ่ะยังไงก็ต้องให้
เพราะอะไรอะครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันกลับมาตั้งคำถามว่าเราอ่ะจริงๆอ่ะเราอยากให้แม่นะ
อืม
เราอยากให้แม่พี่กลับมาคิดว่าตอนที่แม่ให้เราอ่ะ มันก็ต้องมีตังค์100บาทที่แม่ให้ไปโรงเรียนอ่ะ
อืม
มันคงไม่ได้มีเจตนาของแม่ว่า100บาทนั้นลูกจะเอาตังค์อ่ะไปซื้อขนมเพื่อการดำรงชีวิตและซื้อหนังสือแล้วก็ซื้ออุปกรณ์การเรียนทุกอย่างเท่านั้น
อืม
ที่จะดำรงชีวิตและเพื่อการเรียน แต่แน่นอนแม่ก็รู้ว่าเป็นมนุษย์ธรรมดาเราเอาไปเล่นไปซื้อเกมการ์ดเล่นบางทีไม่ได้จำเป็นต่อชีวิตแต่ว่า
อืม
มันทำให้ชีวิตมีความสุขและมีสีสัน พี่ก็คิดว่าแม่ก็ไม่ได้เจตนาให้เราไปซื้อเฉพาะไอ้สิ่งที่จำเป็นอย่างเดียวแม่ก็ คงให้อิสรภาพกับเรา
อืม
ทีนี้ถ้าคิดกลับกันว่าความน่าอัศจรรย์ก็คือว่าเวลาเราให้แม่เนี่ยเอ้ยทำไม มันเป็นขยักที่เรามีเจตนาที่ค่อนข้างแบบ แคบลงมาหน่อยว่าต้องทำแบบนี้เท่านั้น
อืม
เงินของฉันที่ให้ไปก็เลย ถึงจะ เป็นประโยชน์และสมเหตุสมผลสมควรค่าแก่การให้
อืม
ก็เลยถ้าตอบต๋อมเมื่อกี้เนี่ยก็คือ ตอนที่ต๋อมถามก็เลยคิดตัวเองกลับไปในบริบทที่แม่ให้ลูก ก็เลยคิดว่าถ้าแม่ให้ลูกได้โดยที่ปราศจากว่าลูกต้องซื้อ1 2 3 4เท่านั้นแล้วแม่จะมีความสุข เราก็สามารถให้แม่ได้นะโดยที่ปราศจาก1 2 3 4เท่านั้น
อืม
แล้วเราจะมีความสุข แต่ว่าเรากลายเป็นในเคสของแม่เรากลายเป็นกลับมาที่ ทั้งให้ทันทีที่ให้อะ เราก็สุข แล้วแม่ก็น่าจะสุขบนแผนการที่แม่มองไว้เห็นแล้วว่าแม่จะให้ใครบ้างก็เป็นอิสระของแม่เลย
อืม จริงๆเรื่องนี้มันมีอะไรให้เห็นภาพเยอะมากนะแปลว่าเรา จริงๆผมได้ยินคำนี้บ่อยมากเลยคือคำว่าความสุข
อืม
รู้สึกว่ามันต้องมีอะไรบางอย่าง ในเรื่องราวเรื่องเนี้ยในสมการอันเนี้ยที่เราเอาไปผูกกับคำว่าความสุข
อืม
แต่ดูเหมือนมันจะไม่ได้ผูกกับแค่การให้ ฟังดูมันไม่ได้ให้ปุ๊บแล้วเราจะมีความสุขเลยทันที
ไม่จบ
อืม
ไม่จบ เพราะว่าพี่เข้าใจว่าแบบนี้ต๋อมเข้าใจว่าเวลาคนให้เนี่ย มันดันกลายไปผูกการให้กับประโยชน์
อืม
กับคำว่าประโยชน์ด้วยนะ ทีนี้พอเราบอกว่าการให้ที่มันไม่จบเนี่ยมันดันไปคำนึงถึงสิ่งที่เราให้สุดท้ายมันจะเป็นประโยชน์เหมือนกับเรา
อืม
บริจาค <coughs> ตังค์ให้พระแล้วกัน
โอ้
เป็นกระแสหน่อยๆแต่ว่าก็สมมุติเราทำบุญ
<chuckles> ประเด็นนี้ ครับ
ให้วัดให้พระแม้กระทั่งให้โรงพยาบาลก็ตาม
อืม
แล้วตอนที่ให้มันก็มีความสุขเพราะว่าเจตนามันสว่างไสวอยู่ในใจว่า
อืม
เงินของฉันที่ฉันหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงเนี่ยหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ณขณะให้เนี่ยเราก็ต้องบอกว่าใจดวงนั้นเนี่ยประกอบด้วยความอ่อนความอ่อนโยน
อืม
ความเมตตากรุณาในหัวใจอยากให้คนอื่นได้ดีอยากให้คนอื่น มีทุกข์น้อยลงใดๆก็แล้วแต่ณขณะให้เนี่ยความรู้สึกเหล่านั้นน่ะกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เกิดขึ้นในหัวใจไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
แต่ทีนี้เนี่ยกระบวนการให้ บางครั้งเนี่ยเราอ่ะ ไม่ได้จบอยู่ที่ความรู้สึกของณขณะให้ซะทีเดียวเราดันไปพ่วงว่าถ้าตังที่เราให้เนี่ยเราเห็นว่าเขาเอาไปสร้างโบสถ์วิหาร
อืม
การให้นั้นน่ะ สมมุติเราให้ณวันเนี้ยณขณะเนี้ยเรามีความสุขเลยแต่ปรากฏว่าผ่านไป5วัน10ผ่านไป5เดือน5เดือน10เดือน ปรากฏว่าโบสถ์วิหารขึ้นมาด้วย
อืม
เราจะรู้สึก ถึงบุญ <laughs> ถึงความสุขของเราเพิ่ม
ความสุขมันมา
เป็น10เท่า20เท่าบริจาคให้โรงพยาบาลขึ้นในโซเชียล ว่าเอาไปซื้อเตียงให้ผู้ป่วยเอาไปซื้อเครื่องมือ1
อืม
2 3 4ให้ผู้ป่วย
อืม
เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเรามองว่า เรามักมองว่าดีกว่านะ การให้เนี่ยมันไม่น่าจะจบตรงที่ณขณะให้
อืม
ไม่ได้หมายถึงพูดถึงใจล้วนๆที่ใจมีความสุขใจเป็นสะอาดสว่างเมตตาอ่อนโยนแต่เราดันไปพ่วงกับประโยชน์ที่โลกนี้ควรจะได้ ทีนี้ ไอ้ด้วยกรอบความคิดแบบนี้ครับ
อืม
มันดันทำให้ใครบางคนถูกโบยตี ถูกทำโทษด้วยนะการให้แบบนี้มีโทษของมันด้วยเพราะว่าทันทีที่ไม่ได้จบณขณะให้แล้วไปดันผูกการให้ไว้กับภาพในอนาคตที่เราคิดว่ามันต้องเป็นประโยชน์ในแบบที่เราเป็น
อืม อืม อืม
เคยบริจาคแล้วสุดท้ายหลวงพ่อหรือว่ามูลนิธินั้นหายวับไปกับตาไหมต่อมในชีวิต
อืมเอ้คุณนะครับ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าในชีวิตหนึ่งก็คิดว่าน่าจะเคยกันทุกคนแหละให้ขอทานนะให้ขอทานขอทานน่าสงสารมากเลยมีแผลเต็ม
คุณ อืม
มีแผลเต็มแขนด้วนขาด้วน พอเราลงจากบันไดลอยสะพานลอย ปรากฏว่าเขาก็ลงตามมีรถมารับเดินได้สบายดีไอ้แผลพุพองนั้นไปล้างออกเอ้าหาย
อ่า ขางอก <chuckles> เออ ขางอกขึ้นมาครบเลย
บ้าจริง ต่อมคิดว่าไอ้ความสุขณขณะให้ไปแล้วณตอนที่ขณะให้ไปแล้วเนี่ยหายไปไหม
เนี่ยผมก็เลยคิดภาพเป็นสมการเลขในหัว
ว่า
รู้สึกว่าตอนเนี้ยสมมติว่าถ้าเราแบ่งคนได้เป็นสองประเภทอะคนประเภทที่หนึ่งคือ A เท่ากับ B เลย
ครับ
A ก็คือให้
อืม
แล้วก็เท่ากับ B ก็คือความสุขเลย
อืม
แต่อีกประเภทหนึ่งที่เมื่อกี้พี่อาร์มได้พูดอธิบายมา
ครับ ครับ
มันคือ A เท่ากับ B ก็ต่อเมื่อ
อืม
C
ครับ
ก็คือ C ก็คือสิ่งที่เขาคาดหวังอยากให้มันเป็น
อืม
ปัญหาก็คือว่าถ้ามันเป็น C จริงๆเนี่ย A มันก็จะเท่ากับ B ถูกไหม
ถูก
แต่ถ้าไอมันไม่ C อ่ะ
อืม
มันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง
อืม
เพราะนั้นการให้ของเราก็จะไม่มีความสุข
ครับ
มันก็เลยกลับย้อนมาถามที่ตอมถามทุกคนไปตอนแรกว่าแล้วถ้าเรารู้ว่าเราให้แล้วมันไม่เป็นไปตามที่เราคิดนะ เรายังจะให้อยู่ไหม
ครับ
ก็คือมันก็จะเป็นสมการแบบที่สองตรงเนี้ย
อืม ให้ในแบบที่อาจจะไม่รู้ผลลัพธ์ ในอนาคตว่าจะเป็นไปตามที่เราคิดหรือ ไม่เป็นไปตามที่เราคิด ถูกไหม
อืม
ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับมาว่าวันนี้เนี่ยเราเริ่มมองเห็นแล้วแหละว่าการให้มันมีสองขยัก ที่แท้จริงเนาะความสุขมันอาจจะเกิดได้จากสองขยักที่แท้จริง
อือฮึ อืม
ขยักแรก ขยักแรกเนี่ยณขณะให้
ขยักนี่คือ step ใช่ไหมเป็นขั้นใช่ไหม
ภาษาไทยเนาะไม่ค่อยชินภาษาไทยโบราณด้วย
อ่าได้ครับขยัก
เป็นขยักแรกครับเป็นก๊อกแรกแล้วกันเป็นก๊อกแรกที่ไม่ว่าจะเป็นสมการที่1หรือสมการที่2ที่ต่อมเล่าเมื่อกี้เนี่ย
อือฮึ
แน่นอนว่าทั้งสองคนมีความสุขได้ก่อน
อืม
มีความสุขได้ก่อนแต่ว่าฝั่งหนึ่งเนี่ยจบ
อืม
คนประเภทแรกเนี่ยจะจบทันทีเลย
อืม
โดยที่เขาไม่ได้สนใจด้วยซ้ำ ไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าสุดท้ายมันจะได้ผล 100% ตามที่เจตนาที่เราอยากให้ไหมแต่ว่าณขณะให้เนี่ยฉันรู้แล้วว่าณขณะให้เนี่ยฉันจินตนาการไว้แล้วมันจะเกิดประโยชน์
เขาก็ได้ให้แล้ว
ได้ให้แล้วแต่ว่า
อืม
เป็นการให้ที่จินตนาการแล้วด้วยนะ
อืม
ว่ามันน่าจะเกิดประโยชน์แบบนี้ แต่ว่า
อืม
ใจไม่ได้ไปแขวนอยู่กับผลลัพธ์
อืม
100% แต่ว่าใจแขวนว่าณเจตนาที่ให้เนี่ยมันได้เห็นภาพไว้แล้วว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์บนพื้นฐานของความเชื่อโดยสุจริตด้วยโดย 100% ด้วยว่าเงินที่บริจาคให้โรงพยาบาล จะได้เอาไปสร้างโรงพยาบาลที่แท้จริง
อืม
ถูกไหมเวลาคนตัดสินใจให้อะไรบางอย่างเนี่ยส่วนใหญ่มันก็คำนึงได้ว่าในอนาคตอันไกลในอนาคต ในเป้าสุดท้ายในสถานีสุดท้ายของการให้เนี่ยมันจะเกิดประโยชน์
อืม
ใจตอนนั้นที่มันเห็นว่ามันจะเกิดประโยชน์เนี่ยมันก็เลยนำมาซึ่งความอ่อนโยน
อืม
ซึ่งความเมตตาซึ่งความกรุณาที่อยากให้ใครบางคนพ้นทุกข์เป็นความเมตตาที่ใครอยากให้ใครบางคนได้มีความสุข
อืม
ไอ้ใจดวงพวกเนี้ยไอ้ใจเหล่าเนี้ยที่มันอ่อนโยนดีงามพวกเนี้ยมันเกิดได้เพราะมันจินตนาการเห็นภาพในบั้นปลาย แต่ทีนี้เนี่ยคนประเภทแรกเนี่ยเขาจินตนาการก็จริงนะแต่เขาอะบอกว่าณขณะให้เนี่ยถ้าสุดท้ายมันไม่ได้ตามนั้นน่ะก็ไม่เป็นไรมันคงมีเหตุปัจจัยอย่างอื่นอีกให้เราจบ
อืม จบแล้ว
แต่คนประเภทที่สองก็จินตนาการเช่นกันว่า
อืม
ฉันบริจาคเงินให้โรงพยาบาลเสร็จแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ย โรงพยาบาลจะได้สร้างตึก อะไรก็แล้วแต่ปรากฏว่า ข่าวออกมาว่าคุณหมอปวรุษแล้วกันคุณหมอปวรุษ
<chuckles> ทำไมชื่อคุ้นๆนะ
หมอตอมหอบเงินบริจาค30 ล้าน
ไปนั่งกินกาแฟ
ไป พาสาวไปสวีทเอาเงินบริจาคนั้นไปสวีท
อ่า
อะไรก็แล้วแต่ปรากฏว่าคนประเภทที่สองเนี่ยก็หนึ่งณขณะที่จินตนาการว่าจะเป็นประโยชน์เนี่ยแน่นอนว่าอ่อนโยนใจดวงนั้นมันอ่อนโยนนะใจขณะนั้นมันอ่อนโยนมันเมตตามอยากให้คนอื่นพ้นทุกข์มันสะอาดมันเบาแต่ปรากฏว่าอีก5
อืม อืม อืม
เดือนถัดมาข่าวออกว่าหมอต๋อมบิน
ไป
ไป
มันดีฟ <chuckles>
ฮันนีมูนไม่ใช่ฮันนีมูนด้วยไปสาวปริศนาดีกว่า
อืม
หอบเงินบริจาคโรงพยาบาล30 ล้าน ปรากฏว่าคนประเภทที่สองไทป์ที่สองเนี่ยเขานั่งอมทุกข์ว่ะ
อืม อืม
เพราะเขารู้สึกว่าหนึ่งเขาโดนหักหลังเขาโดนหลอก
อืม
สองเขารู้สึกว่าไอ้ที่ให้ไปเนี่ยมันเสียเปล่า มันเสียเปล่าแล้ว ก็สุดท้ายเนี่ยเขารู้สึกว่ามันกลายเป็นไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นจริงๆมันเท่ากับสิ่งที่เขาทำมาเนี่ย
อืม
ไม่ได้บุญนะ
อืม
ถ้าเป็นภาษาพุทธหน่อยๆตามความคิดของเขาแต่ว่าถ้าเรานับสเต็ปกันจริงๆเนี่ยณขณะให้เนี่ยยังไงใจที่มันอ่อนโยนเมตตาการุณาที่อยากให้คนอื่นพ้นทุกข์เนี่ยได้ถูกเพาะพันธุ์ไว้แล้วในใจดวงนั้น
ตามความคิดของเขา อืม
ได้ถูกเพาะพันธุ์ไว้แล้วในใจดวงนั้นใจดวงที่ถูก เมล็ดเหล่านี้ที่ถูกฝังรากลงไปในใจของคนคนหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็ย่อมอยู่ในผืนนาผืนนั้นผืนนาในที่นี้หมายถึงใจนะ
อืม
ใจของคนที่คนเหล่านี้ก็สะสม
อืม
แม้สุดท้ายแล้วเนี่ยแม้สุดท้ายเขาจะสะสมเมล็ดพันธุ์ของความผิดหวังไปเพิ่มด้วยนะเขาอาจจะกลับมาด่าคนที่ไปรับบริจาคด้วยนะ แม้ว่าความทุกข์ทางใจมันจะมากกว่า ด้วยนะแต่ว่าก็ยังต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าณขณะที่วันที่เขาให้เนี่ย
อืม
ใจของเขาก็อ่อนโยน
อืม
ใจของเขาก็เมตตาคนอื่นเป็นไปแล้ว กรุณาคนอื่นเป็นยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดียินดีที่คนไข้มีโรงพยาบาลให้รักษายินดีไปในขณะที่ได้ให้เรียบร้อยแล้วไม่ได้พ่วงเกี่ยวกันเลย
อืม
กับในอนาคต
ตรงนี้พี่อามก็เลยจะบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นคนประเภทที่หนึ่งหรือประเภทที่สองเนี่ย
ครับ
เหมือนกันแหละ เป็นต้นไม้ที่งอกงามเหมือนกัน
แน่นอน เป็นมีผืนเราเปรียบเสมือนใจเป็นผืนนาแล้วกัน
นาท้องนาเนาะทุ่งนา
เป็นผืนนาเป็นผืนนาที่ทั้งไทป์ที่1และไทป์ที่2เนี่ยเมล็ดพันธุ์ ของความอ่อนโยนเมตตาความดีงามเหล่านั้นน่ะถูกฝังลงไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
สมมุติ ว่าสักวันหนึ่งมันดีมากเลยต๋อมที่คนคนหนึ่งที่มีมันจะมีสักกี่คนบนโลกที่ แล้วมีสักกี่ประเทศบนโลก ที่พอเห็นผู้อื่นเดือดร้อน เห็นผู้อื่นเดือดร้อนเห็นอะไรที่เราสามารถหยิบยื่นได้แล้วเรายอมหยิบยื่น เราสละบางอย่างที่เราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงและความยากลำบาก
อืม
มันก็มีไม่เยอะหรอกบนโลกใบนี้ แต่ว่าใจเหล่านั้นเนี่ยพวกเราถ
อืม
ูกสอนมาแล้วถูกบ่มเพาะมาให้เป็นคนที่เห็นความทุกข์ของผู้อื่นแล้วไม่นิ่งดูดายด้วย
อืม
ใจเหล่านี้ไม่ว่าไทป์ 1ไทป์ 2เนี่ยเขาได้ถูกฝังเมล็ดพันธุ์ดีงามนั้นลงไปเรียบร้อยแล้ว
คือจริงๆมันยังมีคนประเภทที่สามอีกใช่ไหมก็คือไม่รู้ร้อนรู้หนาว
ทีนี้ แน่นอน
ไม่ได้จะให้ไม่ได้จะอะไร
เคยเจอไหมล่ะในชีวิตคนล้มข้างถนนเราก็รีบวิ่งให้ไปให้ไกลที่สุดเพราะว่ากลัวตัวเองเป็นหนึ่งในคนที่เดือดร้อน
อืม
ถูกไหมล่ะ
อืม
ก็มีแต่ว่าวันนี้เราแค่จะมาเปิดประเด็นเพื่อที่จะ มาเล่าถึงคนที่ อกหักจากการให้ ว่าเจตนาดีไม่งั้นเจตนาดีของเขาเนี่ย สุดท้ายเนี่ย รางวัลที่ได้ของการมีเจตนาดีเหล่านั้นดันกลายเป็นความทุกข์
จริงๆพี่อามครับผมฟังมาถึงตอนเนี้ย
ครับ
ผมอยากเปลี่ยนชื่อหัวข้อแล้ว
ว่า
ว่า ไม่ใช่อกหักจากการให้
อืม
และไม่ใช่อกหักจากเจตนาที่ดีด้วยนะ
อืม
แต่น่าจะเป็นอกหักเพราะการเอาใจไปผูกอยู่กับผลลัพธ์
อืม
ที่มันอาจจะไม่เป็นไปตามหวัง
แล้วก็ชัดเจนขึ้น
แล้วมันก็ไม่แน่ใจว่าพี่อาร์มจะเปรียบเหมือนกันหรือเปล่าก็คือในคนประเภทที่สองเนี่ยมันเหมือนมีวัชพืชที่มันเติบโตขึ้น <laughs> ขึ้นแทรกเข้ามาในกลางอะไรนะท้องนาผืนนา
อืมอืม
ที่พี่อาร์มบอก
อืม
ที่เราได้ให้ไปแล้ว
อืม
ความสุขมันเกิดขึ้นแล้ว
อืม
แต่พอมาย้อนดูแล้วเอาใจไปผูกกับผลลัพธ์ที่เราไม่ต้องการนะ
ครับ
วัชพืชมันขึ้นรกเต็มเลยมันเบียดบังความสุขที่เราเคยมี
อืม อืม อืม
แล้วมันก็ล้มกันไปหมดทั้งผืนนานั้นเลย
อืม เราก็ไปอนุญาตให้วัชพืชมันขึ้นด้วย
เติบโต
ถูกไหม
อืม
ทั้งที่จริงเมล็ดพันธุ์ของ ความดีงามเหล่านั้นณขณะที่ให้เนี่ยมันก็มีอยู่แล้ว ถูกไหมมันมีอยู่แล้วแต่ว่าพออนุญาตให้วัชพืชมันขึ้นด้วยเนี่ยมันก็เลยเบียดบัง
อืม
เบียดอาหารเบียดทุกๆอย่าง
อืม
ของเมล็ดพันธุ์ที่เราฝังไว้แล้วด้วยวันนี้เนี่ยจริงๆถ้าจะสรุป สิ่งที่ประเด็นที่พี่คิดว่าพี่ได้คุยกับต๋อมเนี่ยภาพที่มันมองเห็นชัดขึ้นก็คือว่าแค่รู้สึกว่าคนไทยที่หนึ่งเนี่ยพี่คิดว่าเขามีความฉลาด
อืม
ในการรักษาใจดีกว่าที่โอเคณขณะให้เนี่ยเขารู้เขาก็ ทุกคนที่ให้มัน ก็จินตนาการสุดท้ายว่ามันจะเป็นประโยชน์แหละ
อืม
แต่ถ้าสุดท้าย โลกมันจะเป็นไปในแบบที่น่าจะไม่เป็นประโยชน์ใครจะไปรู้อ่ะเราทำเราไม่รู้หรอกว่าเราถูกหลอกไม่ถูกหลอกแม้ว่าเราจะพิจารณาดีเต็มที่แล้วก็ตาม
อืม
แต่ณวันนั้นเนี่ยเราก็ดีที่สุดเท่าที่เราคิดได้และก็คิดออกว่าอันนี้น่าจะเกิดประโยชน์ที่แท้จริงเราก็เลยให้
อืม
เช่นโรงพยาบาลในเคสของโรงพยาบาลหรือวัดหรือว่าคนแก่คนพิการอะไรก็แล้วแต่ที่เราให้เราก็คำนึงไว้แล้วแหละเราคิดโดยความฉลาดเท่าที่มี
อืม
และดีที่สุดเท่าที่เราจะฉลาดได้นะตอนนั้น
อืม
ว่ามันน่าจะดีที่สุดแต่ว่า คนประเภทที่หนึ่งเนี่ย ภูมิคุ้มกันบางอย่างที่เขาถูกบ่มเพาะมาว่าสุดท้ายถ้าโลกจะเป็นไปที่นอกเหนือที่เขาคิดถึงเนี่ยก็ไม่เป็นไร
อืม
เพราะว่าณขณะที่ให้เขาทำดีที่สุดเขาคิดได้ออกได้ดีที่สุดเท่าที่ความฉลาดและปัญญาเขาจะหยั่งถึงแต่
ณเวลานั้น
ณเวลานั้นแต่ว่า ความรู้สึกต่างๆที่ย้ำอีกครั้งหนึ่งพี่ชอบคำนี้นะตอนที่พี่เรียนรู้มาความอ่อนโยนของใจมันเกิดขึ้นแล้วนะ
อืม
ถูกบ่มเพาะแล้วนะความกรุณาที่อยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์มันถูกบ่มเพาะขึ้นแล้วนะไม่ได้หายไปไหนไม่กลัวอะไรเลยวันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องนี้ให้คนไทป์ที่2ฟัง
อืม อืม
เผื่อใครคนหนึ่งอ่ะน่าเอ็นดูมากคนบนโลกใบนี้คือคนที่ไทป์ที่2ที่เป็นคนดีที่ถ้าเราบอกว่าเป็นคนดีเนาะเป็นคนดี
เป็นคนดีเป็นคนน่ารักด้วย
เป็นคนดีที่ ดันไปติดเงื่อนไขดันไปติดหลุมพราง
อืม
ของอะไรบางอย่างมันทำให้รางวัลของคนดีเหล่านั้นกลายเป็นความทุกข์
อืม
แทนที่จะ บอกว่าตัวเองเนี่ยได้ทำมาสุดความสามารถ
อืม
เท่าที่ทำได้และทำเป็นเหมือนกันเลยกับคนที่หนึ่งแต่ว่า แค่ โลกก็ไม่ได้เป็นไปแบบที่เราวางไว้ 100% วันนี้ถ้ามันอนุญาตให้ว่าผลลัพธ์เนี่ยไม่เป็นไรเลยถ้าเราวางไว้แล้วผลลัพธ์เราอยากได้แหละเราเจตนาอยากได้โรงพยาบาลเราอยากได้เตียงผู้ป่วยเราอยากได้วัดที่เป็นสถานปฏิบัติธรรมเผยแพร่ธรรมะที่แท้จริงแต่ถ้าวันนี้โลกมันก็จะเป็นไปในแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็น
อืม อืม
มันมีสิ่งหนึ่งที่เรากลับมาโฟกัสได้นะ คือกลับไปถามว่าณขณะให้อะ
อืม
ณขณะให้อะ
อืม
มั่นใจไหมยังตอบตัวเองได้ไหมว่าณขณะให้ฉันตั้งใจว่ามันจะเป็นประโยชน์จริง
อืม
ณขณะให้เนี่ยฉันเห็นว่าฉันบ่มเพาะความอ่อนโยนเมตตาคนอื่นเป็นมองความทุกข์ของคนอื่นแล้วไม่นิ่งดูดายเป็น
อืม
ถ้ามั่นใจแบบนั้นน่ะ ไม่ต้องกังไม่อกหักได้ไหม
อืม
ไม่อกหักได้ไหมไม่ผิดหวังได้ไหมก็ไม่เป็นไรเลยได้ไหม
อืม
มันจะ ได้ไม่เป็นเจตนาดีที่ มันจะได้เป็นเจตนาดีที่การันตีว่าความสุขเกิดขึ้นตอนที่มีเจตนาดีเลย
อืม
ครับวันนี้ที่พี่มองเห็นไม่รู้ว่าต๋อม มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
จริงๆแต่ว่าที่พี่อาร์มพูดมันก็ค่อนข้าง ครบถ้วนอยู่แล้วนะแล้วก็คิดว่าที่เราฟังกันวันเนี้ย ถ้าใครได้เจอกับน้องบี
น้องบี
น้องบีตัวละครสมมติเริ่มต้นเรื่องของเรานะก็คงช่วยเขาได้แล้วก็ย้ำอีกทีว่า เราอาจจะไม่ได้บอกว่าน้องบีหยุดที่จะให้ แต่ว่าเราอาจจะให้น้องบีกลับมาเห็นตัวเอง ในตอนที่เขาให้แล้วเขามีความสุข
นิดนึงอยากเล่าเรื่องน้องบีถ้าเกิดสมมุติถ้าเขากลับไปได้อะต๋อมคิดดูนะเด็กคนหนึ่งต๋อมคิดว่าเด็กคนหนึ่งที่พยายาม เด็กม.ปลายนะม.6 คนหนึ่งที่ตั้งใจเรียนก็ต้องเอาเพื่อนก็ต้องยังมีตามภาษาช่วงวัยแต่ว่างานก็ต้องรับผิดชอบเพิ่ม
อืม เงินต้องหา
เพื่อให้แม่และน้องๆยังมีชีวิตที
อยู่รอดใช่ไหม
่สะดวกสบายต่อไปแล้ว
อืม
ตอมคิดว่าคนแบบเนี้ยสมควรได้รับรางวัลเป็นความรู้สึกผิดเหรอ
ถ้าถามดอมดอมว่าไม่สมควร
ใช่ไหม เขาก็สมควรอย่างยิ่งที่เขาจะได้รับรางวัลเป็นความภาคภูมิใจ ของเขาแล้ว
อืม นี่หน่อมกำลังสับไพ่ไปด้วย
วันนี้เรามีไพ่ด้วย
แล้วก็จะเปิดไพ่อ๋อ
เราได้ไพ่อะไรครับ
ได้ไพ่คำว่า ชัดเจน อ่า
มันแปลว่าอะไรครับคุณหมอ
ชัดเจน clarity เขาบอกว่าจริงๆผู้ให้ก็มีลักษณะของการให้ที่มันชัดเจนอยู่แล้วชัดเจนว่าเราได้ให้
อืม
ชัดเจนว่าเรามีเจตนาที่ดี
อืม
ก็อย่าลืมเจตนาตรงนั้น
อืม
ให้ชัดเจนในเจตนาที่เราปรารถนาดีและเจตนาที่ดีกับเพื่อนมนุษย์หรือว่าผู้ที่เราต้องการที่จะให้เท่านั้นเองความชัดเจนมันอยู่ในใจของเรา
อืม อืม โอเคกลับไป ชัดเจนกับเจตนาเถอะ จะได้ ไม่ผิดหวัง ครับผมวันนี้ก็
งั้น นะจะกำลังจะบอกพอดีว่าน่าจะถึงเวลา
ครับสมควรแก่เวลาแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีนัดกันทุกๆสัปดาห์
ใช่ครับ
นะครับกับรายการ
สมมุติ
สมมุติแล้วเจอกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Every transformation begins with a post.